แต่คันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา วัยรุ่นนิยม ล้อแม็กสุดเท่ขอบ 20 สติกเกอร์หล่อๆแนวยาวมารับด้วยคิ้วกันศาสตร์ตัวไททันทำให้รถดูสวยมากๆ นี่แล้วนะครับ อยู่กับทศนั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีรถสายหล่อสายซิ่งแบบนี้มาให้ดู ผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา เพราะคันนี้แต่งไปด้วยชุดแต่ง Sporty XXXXX แบบนี้นะครับ คันนี้แต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตัวกระจังด้านหน้าเดิมของเขานะครับ นี่เป็นสีดำเงาเงาแบบนี้มีสะท้อนเพชร สวยๆหล่อๆ และก็มาพร้อมด้านล่างที่เป็นชุดแต่งเล่นลวดลายเส้นสีแดงสีดำตัดขาวของตัว Sporty ทำไมเราถึงเลือกชุดแต่งของ Sporty รู้ไหมครับ เพราะว่า วัยรุ่นนิยม ชอบหล่อเท่ต้อง Sporty คันนี้หล่อมากๆ นี่และที่สำคัญ คันนี้ ครอบ ตัวคิ้วตัว C แบบนี้ไปให้หล่อๆแบบนี้เลยทำให้ด้านหน้าดูดุดันไม่เกรงใจใคร และเสริมความหล่อไปด้วยสติกเกอร์ ที่เป็นสีเทาเราไม่ได้ตัดด้วยสีดำนะครับ แต่เราตัดสีเทาดูการสะท้อนแสงของเขาเป็นยังไงบ้างครับ โหหล่อสุดๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เราจะเป็นสายซิ่งทั้งที คันนี้จะต้องใส่อะไรครับตากล้อง ล้อแม็กสุดเท่ขอบ 20 โหลดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนล้อแม็กของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับล้อแม็กสีดำ เงาเงาแบบนี้เป็นรูปตัว Y แบบนี้นะครับ ส่วนหน้ายางของเขาจะเล็กๆเนี่ยแหละครับ สายซิ่งต้องคันนี้ เล่นลวดลายตัว Fast X สติกเกอร์หล่อๆแนวยาวมาครอบกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งมาให้ รับด้วยคิ้วกันศาสตร์ตัวไททันและที่สำคัญนี่เลยครับ เสาอากาศของ Sporty หล่อๆเท่ๆหนาๆแบบนี้เลย อันนี้คือความเท่ของเขา ด้านข้างมาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นตัวกันชนด้านกาบด้านข้างเห็นไหมครับ มีมิตซูบิชิอันนี้จะมาจากโรงงานของแท้ รับกับตัวชุดแต่ง Sporty ยาวแนวยาวมาถึงประตูหลังเลย รับด้วยนี่เลยครับ roll bar ยาวแบบนี้ ของ Sporty แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังของ Sporty แล้วก็ครีบฉลามใส่ไปให้เรียบร้อยแล้ว เท่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยว นี่ให้ตากล้อง pan เห็นไหมครับ ตัว roll bar ของเขาเนี่ยจะยึดติดกับตัว เขาเรียกว่ากระบะ liner ไปเลย ทำให้แข็งแรงมากๆนี่ครับรถออกมาสวย ส่วนด้านท้ายของรถคันนี้ จะเป็นรถทศกัณฐ์ทั้งทีต้องเท่นะครับ เตี้ย และซิ่ง มาพร้อมกับ diffuser เป็นร่องๆแบบนี้ ตามหลักกลศาสตร์แล้วระบายลมได้เป็นอย่างดีทำให้ท้ายไม่ยกและชุดแต่งของเขาเท่มากๆ ลองดูได้ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ เท่ๆเลย ตัวชุดแต่งของ Sporty นะครับ เล่นลวดลายยาวมาถึงตัวกันชนท้ายที่ซุ้มล้อฝั่งด้านหลังมาให้แบบนี้เลย ฉะนั้น ชุดแต่งของ Sporty นะครับ จะรับตั้งแต่ด้านหน้าด้านหลังรอบคันเลยทำให้รถดูสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้ นี่ ใครที่กำลังมองหารถสายซิ่งอยู่ คันนี้มีโปรโมชั่นแน่นอน เดี๋ยวทศจะบอกให้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆ บ้าง มองโดยรวมแล้ว โอ้โห สวยมาก ลองให้ ตากล้องแพนดูเลย ความสวยของเขาเป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าหล่อเท่ใหญ่ ถึงคันนี้จะเป็นรถกระบะสี่ประตูเตี้ย แต่เขามาพร้อมกับความสวยความเท่ ความสุขุมความนุ่มวิ่งบนถนนนะครับ เกาะยึดถนนแน่นอนสำหรับคันนี้ คันนี้มีเฉพาะเกียร์ ธรรมดานะครับ เกียร์ออโต้ไม่มี ใครที่ขับเกียร์ธรรมดาเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สายซิ่งต้องขับเกียร์ธรรมดาเท่านั้น ลองดูนะครับว่าคันนี้บุกเขาลงห้วยขึ้นดอยไปได้หมดนะครับสำหรับคันนี้ส่วนโปรโมชั่น ใครอยากได้แบบนี้เดี๋ยวทศจัดให้เลยถ้าทักมาทางช่องของทศหรือทักเข้ามาที่เพจของทศนะครับมิตซูป้ายแดงโปรแรงส่งทั่วไทยตามคอนเซปต์เลยนะครับ เราส่งทั่วประเทศไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ออกได้ คันนี้มีโปรโมชั่นให้เลยใช้เงินออกรถเพียงแค่ 19,000 บาทได้แบบนี้ไปเลยนะครับ และที่สำคัญไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย ถ้าทักมาหาเราตอนนี้รับโปรโมชั่นรับชุดแต่งดีๆ แบบนี้ไปเลย และใครมีประวัตินะครับ ติดบูโรติดแบ็คลิสต์ต่างๆ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ เดี๋ยวเรามีทีมงานเก่งๆ ทีมงานคุณภาพช่วยแก้ปัญหาให้คุณแน่นอน EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย